เส้นทางสีแดงต้านรัฐประหารเช้าวันศุกร์ที่
ขออนุญาตเข้าแถวหน่อยนะครับ
17 มิถุนายน พวกเราอยู่ที่กองบิน ที่ 5 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งที่นี่ทางคุณลุงปรีชาได้ นำเราเข้ามา ในสถานที่แห่งนี้นะฮะคาดว่าคงจะมุ่งหน้าไปที่อ่าวมะนาวแต่ก็คงจะต้องผ่านค่ายทหารนี้ก่อนนะฮะและนี่เป็นเวลา 8.00 น.ก็จะได้เคารพ ธงชาติพร้อมกับ ทหารที่นี่ ระยะทางจากประจวบไปชุมพร ที่กำหนดไว้ในแผนที่การเดินทางเป็น 83 กิโล แต่ว่า มีความผิดพลาดเล็กน้อยเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการตรวจสอบจาก แผนที่ทางหลวงแล้วเนี่ยปรากฏว่าระยะทางจริงๆคือ 183 กิโล ไม่ใช่ 83 กิโล
ครับโอเค ไป